มาต่อข้อ สิบเก้า นะคะ เรามาดูเรื่องแผ่นป้ายกันหน่อยนิดนึง ข้อ สิบเก้า นะคะ เป็นแผ่นป้ายที่เขียนว่า please flush please flush นะคะ แล้วก็ถามว่า you may see this sign in a จุดๆค่ะ ข้อ A lavatory ข้อ B canteen ข้อ C classroom ข้อ D library ค่ะ โจทย์นะคะพูดว่า please flush ค่ะ แล้วถามว่าน้องจะสามารถเห็น sign ว่าอะไรคะน้อง สัญลักษณ์ใช่ไหมคะ หรือว่าป้ายถูกไหมคะ น้องจะสามารถเห็นป้ายนี้หรือสัญลักษณ์นี้ได้ที่ไหนค่ะ ข้อ A lavatory เอ่มน้องอาจจะแปลไม่ออกใช่ไหมคะว่า lavatory แปลว่าอะไร อาจจะต้องข้ามไปก่อนใช่ไหมอ่ามาดู canteen canteen แปลว่าอะไรคะน้อง canteen แปลว่าโรงอาหารถูกไหมว่า C classroom classroom ห้องเรียน ข้อ D library library แปลว่าอะไรคะ ห้องสมุด เอ่อ flush นะคะสำหรับคำว่า flush เนี่ยแปลว่าอะไร flush จะมีสองความหมายนะน้องๆ flush อาจจะแปลว่ากดชักโครก อาจจะแปลว่าทำให้หน้าแดงก็ได้ แต่โปรดทำให้หน้าแดงน้องคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโปรดกดชักโครกมากกว่าถูกไหมคะ ข้อไหนแปลว่า ข้อไหนนะคะ ที่จะทำให้มีที่ที่กดชักโครกก็ต้องเป็นห้องน้ำถูกไหมคะน้องๆ แต่ข้อ B แปลว่าโรงอาหารไปแล้ว ข้อ C แปลว่าห้องเรียน ข้อ D แปลว่าห้องสมุด เพราะฉะนั้นข้อ A ก็น่าจะแปลว่า ห้องน้ำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องๆก็เลือกข้อ A ค่ะสำหรับ lavatory นะคะแปลเป็นศัพท์ค่ะ แปลว่าห้องน้ำหรือห้องส้วมนั่นเองค่ะ นอกจาก lavatory นะคะ ยังมีคำอื่นที่น้องสามารถใช้ได้อีก เช่นง่ายๆอาจจะใช้คำว่า toilet จะใช้ bathroom washroom ว่า restroom ก็ได้ค่ะ ก็จำ lavatory ไว้ก็น่าจะดีนะคะ เพราะเป็นศัพท์หรูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เอามาออกข้อสอบกันบ่อยเหมือนกัน lavatory นะคะ แปลว่า ห้องน้ำค่ะ แล้ว flush แปลว่าอะไรคะน้องๆ แปลว่ากดชักโครกนะคะ อาจจะแปลว่าทำให้หน้าแดงก็ได้ค่ะ สำหรับข้อ ยี่สิบ นะคะ ก็เป็นป้ายเรื่องของป้ายเหมือนกัน ข้อ ยี่สิบ นะคะ เขียนว่า no preservatives add no preservative added you may see this sign on the label of a จุดๆค่ะ A box of chocolates B can of food C bottle of perfume D cover of a book เขาถามว่าจะเห็นป้ายนี้บน label ของอะไรคะ label แปลว่าอะไรคะ label แปลว่าอะไรคะน้องๆ label แปลว่าฉลากใช่ไหมคะ ฉลากหรือว่าป้ายค่ะ No preservative added preservative แปลว่าอะไรคะน้องๆ preservative แปลว่า สารกันบูดค่ะ Added เป็น verb ช่องไหนคะ เป็น verb ช่อง สาม ทำหน้าที่เป็น passive voice ใช่ไหมคะ แปลประโยคนี้ก็แปลว่า ไม่มีสารกันบูดถูกใส่ลงไปใช่ไหมคะ แปลว่าไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารกันบูดก็น่าจะเป็นฉลากของอะไรคะน้องๆ อาหารถูกไหมคะ มาดูกันข้อไหนจะเป็นฉลากของอาหาร ข้อ A box of chocolates กล่องใส่ช็อกโกแลตค่ะ ว่าข้อ B can of food can ว่าอะไรคะน้องกระป๋องถูกไหมคะ กระป๋องใส่อาหาร หรือจะเป็นข้อ C คะ bottle of perfume ขวดน้ำหอมคะ หรือเป็นข้อ C คะ cover of a book cover ว่าอะไรคะ ปกหนังสือใช่ไหมคะ cover ปกหนังสือ ข้อไหนควรจะมีคำว่าไม่มีสารกันบูดมากที่สุดคะน้องๆ ก็ต้องเป็น can of food กระป๋องอาหารใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ B ค่ะ can of food นะคะ